ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มืดฟ้ามัวดินสักหน่อยนะครับวันนี้เมื่อกี้นะครับวันนี้ วันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ 2563 นะครับหรือ 2020 นะครับ ได้ออกไปส่งสมุนไพรนะครับให้ลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ อย่าลืมนะครับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหย่อนนะครับอยากบำรุงมดลูกไส้เลื่อนริดสีดวงนะครับมะเร็งระยะแรกเริ่มน้ำเหลืองเสียความดันสูงนะครับ สามารถสั่งซื้อสมุนไพรของเราได้นะครับ ขายอยู่ชุดละ 950 บาทสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนส่วนท่านใดไม่สะดวกโอน เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับชุดละ บวกเพิ่ม 50 บาทนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ 0847492667 นะครับ อย่าลืมนะครับปัญหาของคุณก็คือปัญหาของเรานะครับรีบรักษาก่อนที่จะสายเกินที่จะ แก้ปัญหานะครับสวัสดีครับ